ดูมะขามผลิใบอ่อนกันอีกต้นนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ที่ ตอนผลิใบอ่อนนี่ดูแล้วมันสดชื่นมากนะครับสำหรับมะขามนะครับ ก็สร้างเองได้ตั้งแต่ เพาะเมล็ดเลยนะครับ ค่อยๆรอกันไปนะครับ หรือว่า ใครที่ เจอตอสวยๆน่าเล่นก็ซื้อมาสร้างต่อก็ คุ้มนะครับ ซื้อเวลาแล้วก็ บางตอเราสร้างเองก็ไม่ได้แบบนั้นนะครับ ก็ ลองซื้อหรือว่า มีขึ้นที่ขุดได้ก็ ลองหามาเล่นดูกันนะครับ ช่วงนี้รอบๆบ้าน ซ่อมบ้านกันหลายหลังนะครับ เสียงจะดังหน่อย นะครับ ค่อยๆดัดไว้ เดี๋ยวก็สวย อย่างแบบนี้นี่คือ สักพักหนึ่งก็แกะลวดละ แล้วก็ ใช้แค่บางเส้นดึงไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยโตละ เพื่อนๆที่ ถามบิดรากเพมหน้ามานะครับ เนี่ยครับ เราก็ไม่มีอะไรก็แค่ บิดทิ้งไว้ตั้งแต่เล็กๆนะครับ แล้วก็เอาดินกบหรือว่า ถ้า แดดไม่แรงมากก็ไม่ต้องกบก็ได้นะครับ เพราะเส้นพวกนี้มันโดนแดดได้ละ แล้วก็ที่เหลือก็แค่เลี้ยงให้โตขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะจากเส้นเล็กๆ มันก็จะ รัดกันแน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ